สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจอยจะมารีวิวครีม Fabeo ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นครีมนมผึ้งรกแกะจากประเทศออสเตรเลียนะคะ ให้ดูเนื้อครีมกันก่อนค่ะ ก็เนื้อครีมนะคะเขาจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีความเข้มข้นมากๆนะคะ คว่ำไปเนี่ยก็ไม่ตกลงมาด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกว่า เขามีส่วนผสมนะคะที่แบบพรีเมียมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่างนมผึ้งนะคะ ทุกคนก็จะรู้ดีว่าเป็นอาหารของราชินีผึ้งที่ทำให้ราชินีผึ้งเนี่ยตัวใหญ่กว่าผึ้งงานตัวอื่นนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสเต็มเซลล์จากรกแกะนะคะ ซึ่งหลายๆคนคงจะเคยได้ยินแล้วนะคะ ว่าเออไปฉีดสเต็มเซลล์ก็เพื่อที่จะเป็นการฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็นมผึ้งเนี่ยเขาก็จะมีส่วนในเรื่องของการช่วย ป้องกันนะคะ การเสื่อมลงของเซลล์เรานะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของสควอรีนนะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันตับปลาฉลามค่ะ ที่มีความเข้มข้นที่สูงมากๆในเรื่องของการบำรุงนะคะ แล้วก็มีโคคิวเทนค่ะ ที่เขาจะช่วยในเรื่องของเป็นแหล่งพลังงานให้กับเซลล์ผิวของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เนื้อครีมเข้มข้นนะคะ แต่ว่าเวลาเกลี่ยนะคะ อยากให้ทุกคนดูว่าเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ซึมได้เร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีความเหนอะหนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากได้ครีมที่มันบำรุงแบบเข้มข้น แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ต้องบอกว่า Fabeo เนี่ยเขาตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จอยใช้มาหลายกระปุกแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าตอนแรกที่ใช้เลยเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวของเรามีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจอยเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็แพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ชุ่มชื้นมากขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ก็ริ้วรอยเล็กๆนะคะ อย่างบริเวณหน้าผากเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ฝ้ากระก็ค่อนข้างที่จะจางลงไปเยอะมากแต่จะมีฝ้ากระประมาณนี้นะคะ ก็จะว่าครีม Fabeo เนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ผิวแห้งนะคะ แพ้ง่าย มีฝ้ากระหรือว่ามีริ้วรอยนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยได้ค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะที่ Fabeo ตัวแทน Fabeo ทั่วประเทศเลยค่ะ นี่ฝากไว้ด้วยนะคะ